สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงผ่านทาง Facebook Fanpage Fit Money นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลย เอาละครับ วันนี้พี่แดงก็จะมาเล่าในหัวข้อเรื่องชีวิตดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่าได้ใน หนึ่ง ปี ในที่นี้เนี่ยพี่แดงไม่ได้หมายถึงว่าในเรื่องของชีวิตอย่างเดียวนะ ในเรื่องของการเทรดเราก็สามารถดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่าได้ใน หนึ่ง ปี ขอเพียงแค่เรายึดหลัก Money Management ที่ผ่านมาพี่แดงก็ได้พูดในเรื่องของ Win Rate กับ Risk Reward Ratio นะครับ วันนี้พี่แดงก็จะมาเล่าอีกหนึ่งช่องทางของการ Money Management ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะบริหารพอร์ตแล้วก็ได้กำไรได้ เอาละ มันจะเป็นยังไงติดตามกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เริ่มเลย วันนี้พี่แดงจะมาพูดถึงเรื่องกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่แดงเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยได้ยินในเรื่องของกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือการที่เราทำตัวเราเองเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวัน วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน วันพรุ่งนี้ก็ดีกว่าวันนี้ เราทำตัวเองให้มันดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันจะดีขึ้นอย่างมากมายมหาศาล แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่แดงจะมาพูดในเรื่องของกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองของการเทรด เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการ Money Management นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูเลยกัน พี่แดงขอเท้าความนิดนึงในเรื่องของครั้งที่แล้ว ถ้าหากว่าท่านไหนเนี่ยยังไม่เคยได้ดูในเรื่องของเราจะเทรดด้วย Risk Reward Ratio ดี หรือว่า Win Rate สูงๆดีนะครับ ไปดูที่คลิปเก่าได้ พี่แดงทำลิงก์ไว้ที่มุมขวาบนไว้แล้วนะครับ พี่แดงเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะพอเทรดมาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำถามในใจว่า เราจะเทรดด้วย Win Rate เยอะๆ ก็คือเราเทรดแม่นๆดี หรือว่าจะเทรดด้วย Risk Reward Ratio ให้มันแบบเหมือนที่เขาบอกว่า Let Profit Run ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่แดงตอบไม่ได้นะ ต้องบอกว่าเทรดเดอร์แต่ละท่านเนี่ยมีลักษณะหรือสไตล์การเทรดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร เราจะต้องหาสไตล์การเทรดของตัวเองให้เจอ เดี๋ยวพี่แดงทวนนิดนึงนะครับ อ่า พี่แดงว่าเป็นการแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าใครที่เน้นเทรดด้วย แนวรับแนวต้านหรือชอบสวนเทรนเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตรงเนี้ย ระยะตรงนี้เนี่ยมันจะสั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะทำให้ได้ risk reward เนี่ยค่อนข้างได้เยอะนะครับ ก็คือเวลาเราขาดทุนเนี่ยเราขาดทุนน้อยเพราะเราเทรดตามแนวกลับตัว ตรงเนี้ย RRR เราจะค่อนข้างได้สูง แต่ว่าความแม่น win rate เราจะค่อนข้างต่ำ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอีกเทรดเดอร์อีกแนวหนึ่ง เขาก็จะเทรดประมาณจุดนี้ นะครับ ก็คือจะเข้าออเดอร์หลังจากที่มันลงไปจุดต่ำสุด แล้วมันมีการวกกลับตัวขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า win rate จะดีขึ้น ถูกไหม ก็คือเราเข้าแม่นขึ้น แต่ว่า risk reward เนี่ยมันจะไกลขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าเราจะเอาเป็น หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม เนี่ย อัตราส่วนตรงเนี้ยระยะทางมันจะไกลขึ้น เพราะว่าจุดเข้าเราสูงกว่าจุดที่มันควรจะตัดขาดทุน cut loss เนี่ยมันเริ่มไกลขึ้น เพราะฉะนั้นตัว Risk Reward Ratio มันจะสั้นลง Win Rate เราก็จะแม่นขึ้นนะครับ กับกลุ่มที่สามเนี่ย อ่า ก็คือเรามาเทรดเป็น breakout ไปเลย ก็คือเรามาจุดนี้พอตั้ง pending อ่า กราฟขึ้นมาปุ๊บ เราก็เทรดตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอตัว Risk Reward Ratio เห็นไหมครับ มันไกลขึ้น การที่เราจะให้ได้ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม เนี่ย มันก็ยากขึ้น แต่ Win Rate เนี่ย มันจะแม่นขึ้น แล้วแต่เทรดเดอร์แต่ละสไตล์เลยว่าเราจะเลือกที่จะเป็นเทรดเดอร์แบบไหน ไม่มีถูกไม่มีผิด เวลาที่เราเทรดมาสักระยะหนึ่งเนี่ย เราจะได้ยินคนบอกว่าถ้าคุณเทรดด้วย Risk Reward Ratio เนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง โอกาสที่คุณจะรอดในระยะยาวเนี่ยมันน้อย อันนี้พี่แดงก็ฟังหูไว้หูละกัน เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยพี่แดงมีการเทรดทั้งแบบแนวนี้ก็มี แนวนี้ก็จะเป็น indicator อะไรต่างๆ แท่งแท่งเทียน confirm กับตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่ง breakout แต่โดยโดยส่วนตัวพี่แดงมีเทรด breakout เนี่ยจะเป็น อี เอ ซะมากกว่านะครับ ก็คือตั้งรอ เพราะฉะนั้นพี่แดงเทรดทั้ง สาม แบบ ก็เลยรู้ทั้งข้อดีข้อด้อย ถ้าเราจะเอา Risk Reward Ratio เราก็ต้องมาเน้นแบบนี้ แต่แน่นอนว่ามันจะต้องมีการขาดทุนบ่อย แต่เวลาเราได้กำไรเนี่ย เราก็ต้องทนถือกำไรให้นานด้วย เรียกว่าการเทรดแบบนี้จะได้กำไรสูงสุด แต่ว่าเราจะขาดทุนบ่อย อันนี้จะขาดทุนไม่บ่อย แต่ว่าได้กำไรก็ไม่เยอะ ก็คือมันเกิดเทรนแล้วมีการ confirm กลับตัวแล้ว ไอ้แบบนี้เนี่ยแบบสุดท้ายเนี่ยจะ win rate เยอะมาก แต่ว่าโอกาสที่จะได้ หนึ่งต่อสอง นี่ก็น้อยมากเหมือนกัน เพราะระยะทางมันไกล เพราะฉะนั้นเราต้องหาสไตล์การเทรดของตัวเองให้เจอก่อน อันนี้คืออย่างแรก แต่วันนี้เนี่ยพี่แดงจะมาคุยในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยการใช้กฎของ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง หมายความว่าทุกครั้งที่มีความเสี่ยงเนี่ยเราจะให้ความเสี่ยงได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยสมมุติว่าพี่แดงมีเงินทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เหรียญ ถ้าเราตั้งเอาไว้ว่าเราจะยอมตัดขาดทุนทุกครั้งที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมุติเป็นกราฟรูปแบบเดิมนะ อ่า แล้วกราฟลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็มาถึงจุดนี้เราตั้งใจว่าเราจะยอมขาดทุนได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า stop loss ของเราเนี่ยอาจจะอยู่เส้นแนวนี้ อ่า นี่คือเส้น stop loss นะ อ่า stop loss ของเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละที่เราจะยอมขาดทุนได้สูงสุดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราไปคำนวณ lot size มาว่าระยะตรงนี้เนี่ยคือ หนึ่งร้อย จุด ถ้าสมมุติว่ากราฟมันดิ่งลงมาแบบนี้ จนกระทั่งมาโดนเส้นของเราก็คือเรายอมขาดทุนได้สูงสุดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ทุนที่เรามีก็คือ หนึ่งพัน เหรียญก็คือหนึ่ง สิบ เหรียญนั่นเอง ถูกไหมครับ ก็คือ สิบ เหรียญ เรายอมขาดทุนแล้วเราจะต้องออก lot size ที่เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งสูตรคำนวณมีทั้ง indicator มีทั้ง อี เอ ที่พี่แดงเคยแจกไปแล้ว เราเป็นเทรดเดอร์ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคำนวณมือแล้วนะ มันมีเครื่องมือที่ทำให้เราช่วยคำนวณ หรือแม้กระทั่งในเว็บไซต์ก็มี ก็ลองลอง search เข้าไปในโบรกเกอร์ที่เราเทรดเลยครับว่าเครื่องคิดเลขทางการเงิน หรือว่าเครื่องคิดเลข forex อะไรพวกนี้จะมีอยู่แล้ว เขาจะมีสูตรคำนวณ lot size ว่าระยะทางที่เราตั้ง stop loss เท่านี้เราจะเปิด lot size ที่เท่าไหร่สำหรับคู่เงินคู่ใดคู่หนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดเครื่องคิดเลขเองแล้วนะ มันมันพี่แดงมองว่ามันช้านะ อี เอ อะไรต่างๆมันก็เยอะ คราวนี้พอเราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือทุกครั้งที่เราตั้ง stop loss เนี่ย เราจะขาดทุนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็นกฎง่ายๆนะ ก็คือกฎขาดทุนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราลงทุนไปที่ หนึ่งพัน เหรียญ เรายอม เราเทรดปุ๊บ เราขาดทุนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเงินทุนเราจะเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ก็คือเราขาดทุนที่ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญเนี่ยตีไปก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน อ่ะ เข้าใจถูกไหมอ่ะ ต่อไปถ้าสมมติทุนเราเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ถ้าทุนเราเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ แล้วเราเทรดพลาดอีก เราขาดทุนไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อยเก้าสิบ มันก็คือ เก้าจุดเก้า ถูกไหม เงินทุนเราก็เลยลดลงเหลือ เก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนต่างเราไม่ได้ขาดทุนที่ สิบ เหรียญเท่าเดิมนะ เราเทรด หนึ่งพัน เราขาด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ที่ สิบ เหรียญ พอเราเทรดที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เราขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะขาดทุนแค่ เก้าจุดเก้า เหรียญ สังเกตไหมครับว่ามันจะน้อยลง ทุนเราน้อยลง เราขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุนที่น้อยลง มันก็เลยขาดทุนเป็นตัวเงินที่น้อยลง เหมือนกันครับ ทุนเราถ้าเหลือ เก้าร้อยแปดสิบ พอเราขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขาดทุนเหลือแค่ เก้าจุดแปด สังเกตอะไรไหมครับ เราขาดทุนติดกัน แต่เราขาดทุนน้อยลง เราขาดทุนติดกัน แต่เราขาดทุนน้อยลงนะครับ เหมือนกัน เงินทุนเราเหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ขาดทุนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีก คือเทรดเดอร์ท่านนี้ขาดทุนมา สี่ ครั้งละ พอ สี่ ครั้งเนี่ย เงินทุนเราเหลือ เก้าร้อยหกสิบ แต่เราขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ เห็นไหม ทุกครั้งที่เราขาดทุน เราจะขาดทุนเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนที่เหลืออยู่ มันจึงขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ อ่า เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเราจะเห็นว่าถ้าทุน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญเนี่ย เราขาดทุน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า ตรงนี้พี่แดงปัดเศษ เกิน สอง ทศนิยม พี่แดงตัดปัดเหลือ สอง เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันมีอัตราเร่งด้วย ตรงนี้ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่ง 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 พอมาเป็นตรงนี้ปุ๊บห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์เก้า กลายเป็นว่าเราขาดทุนน้อยลงในอัตราเร่งที่มันลดลงอีก แทนที่มันจะเป็น เก้าจุดห้าศูนย์ มันกลายเป็น เก้าจุดห้าหนึ่ง ก็คือแทนที่มันจะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กลายเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แทน ก็คืออัตราเร่งมันลดลงเข้าไปอีกอ่าเนื่องจากพี่แดงปัดเศษเนาะ อันนี้มันก็เลยกลับมาเป็นที่หนึ่งอีก แล้วก็กลับมาเป็นที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เหมือนเดิม นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราพอตกราฟ เราเทรดด้วยอัตราส่วนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเราขาดทุนทุกไม้ทุกไม้ทุกไม้เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยแปดไม้ติดต่อกัน เงินทุนของเราเนี่ยแรกเริ่มเนี่ยมันจะลดลงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆ มันจะลดลงเป็นแนวระนาบแบบนี้ครับ อย่างนี้ อ่า ก็คือช่วงแรกมันจะลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง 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 หลังจากนั้นก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คือจะลดลงน้อยลงเรื่อยๆ สมมุติว่าเราเทรดพลาดติดต่อกันเลยนะ ติดต่อกันทุกวันทุกวันทุกวันทุกออเดอร์เนี่ย เงินทุนเราจะลดลงเร็วในช่วงแรก หลังจากนั้นมันจะค่อยๆคงตัวคงตัวคงตัวไปเรื่อยๆ ถ้าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการเทรดด้วยอัตราส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีโอกาสล้างพอร์ตครับ เพราะมันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ไม่มีทางเป็นศูนย์ เพราะมันจะเป็น infinity อันนั้นคือในทางทฤษฎีนะ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย เนื่องจากมันมีขั้นต่ำเนาะ ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในการขยับ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสล้างพอร์ตไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า อันนี้คือกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คราวนี้กลับกัน ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเปลี่ยนเป็นเราได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ล่ะ อ่า ถ้าเราได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรามีทุนเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เหรียญ เราเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกครั้งที่เรายอมขาดทุนเราขาดทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้กำไรเราก็ได้กำไรที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน เราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ เหรียญ ถูกไหม อ่า สิบ เหรียญเท่ากัน แล้วพอเราเอาทุนที่เราเพิ่มขึ้น สิบ เหรียญเนี่ยเป็น หนึ่งพันสิบ เหรียญ นำไปเทรดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อนะครับ เราได้กำไรเป็น ยี่สิบจุดหนึ่ง เห็นอะไรไหมครับ ถ้าเราเทรดแล้วขาดทุน เราจะขาดทุนที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหม ถ้าเราเทรดเราได้กำไรปุ๊บ เราก็ได้กำไรที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกัน คราวนี้พอทุนเราเป็น หนึ่งพันยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ย เราเทรดได้กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็กลายเป็น หนึ่งพันสามสิบจุดสาม สังเกตไหมครับ เราก็เพิ่มเป็นรูปกราฟ exponential เหมือนกัน ก็คือแทนที่เราจะได้กำไร สิบ เหรียญเหมือนครั้งแรก เราจะได้กำไรเพิ่มมากขึ้น แล้วพอเราเทรดแบบนี้ได้กำไรไปทุกครั้ง สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือมันเป็น exponential อีก มันเป็น exponential เพราะว่าแทนที่เราจะได้กำไรแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เรากลายเป็นได้กำไร ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เราลองนึกย้อนกลับไปในภาพที่ตอนที่เราขาดทุน เราขาดทุน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถูกไหม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ พอไปเรื่อยๆปุ๊บ เราขาดทุนเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เรายิ่งขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ แต่พอมาเป็นในเรื่องของการเทรดเราได้กำไร เราเทรดได้กำไร ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง พอผ่านไปสักระยะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง มันไม่ได้เหลือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะ มันกลับเพิ่มขึ้นเป็นในทางที่เราบวกมากขึ้น แต่เวลาเราติดลบ มันกลับลดลง แต่เวลาเป็นบวกมันกลับเพิ่มขึ้นอ่ะพี่แดงลองกดต่อไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากมีการปัดเศษเนาะมันก็ห่างกันที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อีกเหมือนเดิมนะครับ ห่างกัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มีการปัดเศษ พอเรานำมาพอตกราฟนะครับ ตอนที่ได้กำไรเนี่ย เราได้กำไรแบบนี้ครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ แต่พอมันจะเพิ่มขึ้นแบบนี้ กราฟมันจะเป็นแบบนี้ เป็น exponential เขาเรียกว่าเป็นอัตราเร่งที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากทุนของเราเพิ่มขึ้น ในขณะที่การขาดทุนเนี่ย เรากลับขาดทุนลดลงน้อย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 ลงเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้วาดด้วยมือเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่แดงสรุปเป็นกราฟให้ดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าวันนี้ เราเทรดแบบไม่รู้อิโนอิเน่เลยนะ อ่า เราเทรดขาดทุนทุกไม้ติดต่อกัน จากทุนที่เรามีเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลบเปอร์เซ็นต์ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ว่า slope เนี่ยมันจะค่อยๆกลายเป็นระนาบ ก็คือมันเป็นการลดลงของทุนแบบนี้นะครับ ในขณะที่ถ้าเราบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกไม้เลยนะ ทุกออเดอร์เนี่ย เราบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ มันจะเพิ่มขึ้นเป็นกราฟ exponential แบบนี้ เราสังเกตอะไรไหมครับว่าเวลาลดลงเนี่ยมันจะค่อยๆลดแล้วก็เป็นระนาบ แต่เวลาเพิ่มขึ้นถ้าเราทำติดต่อกันได้เนี่ยมันจะเป็น exponential แบบสวยงามเพิ่มขึ้นแบบเป็นทวีคูณ ถ้าเราสมมุติว่าเราเทรดได้ออเดอร์ได้ในอัตราส่วนที่ win rate ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนโยนหัวโยนก้อยเลย เราไม่รู้ออเดอร์นี้มันจะได้กำไรหรือมันจะขาดทุน เอาเป็นว่าเสี่ยงดวงเลยแล้วกัน ถูกไหม เพราะการเทรด forex มันก็เหมือนกับเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง เพราะฉะนั้นมันก็มีได้แค่สองทางไม่ขึ้นก็ลง อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเทรดแบบงูงูปลาปลาไม่รู้เรื่องเลย กลายเป็นว่าถ้าเรายึดหลักที่ว่าเราเสียเนี่ยเราเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาเราได้เราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กราฟเราอาจจะไม่ได้สวยแบบนี้ แต่ว่าในระยะยาวมันจะบวกแน่นอน นึกออกไหม เพราะเวลาเราเสียเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง แต่เวลาได้มันจะทวีคูณ ต่อให้เราเทรดได้หนึ่งครั้ง เทรดเสียหนึ่งครั้ง เทรดได้สองครั้ง เทรดเสียสองครั้ง เทรดได้อีกสามครั้ง เทรดเสียสามครั้ง แต่สุดท้ายแล้วกราฟผลประกอบการของเรามันจะบวกขึ้นเรื่อยๆ แต่มันจะช้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะ เราก็แค่หาวิธีหรือเครื่องมืออะไรก็ได้ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดชนะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือขอให้มีอัตรา win rate มากขึ้น เช่น เราจะใช้เครื่องมือ อี เอ็ม เอ มาก็ได้ ก็คือถ้ากราฟเหนือ อี เอ็ม เอ เราจะเทรดแต่ buy อ่า ถ้ากราฟต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เราจะเทรดแต่ sell แค่เนี้ยเราก็จะมี win rate ที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้นะครับ เพราะพี่แดงเชื่อว่าแค่เป็นเครื่องมือที่แบ่งเทรนด์ให้เรารู้ว่าเราควรจะเปิด buy bias buy มากกว่าหรือ bias sell มากกว่าเนี่ย เพียงแค่นี้เนี่ย แล้วเราใช้อัตราส่วนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจะ สองเปอร์เซ็นต์ หรือจะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่เทรดเดอร์แต่ละท่านที่จะรับความเสี่ยงได้ ขอเพียงแค่เราเทรดแบบนี้ครับ แล้วไปเรื่อยๆ เราก็ชนะในในสุดท้ายอยู่ดี และในเมื่อมันง่ายขนาดนี้เนี่ย ทำไมคนถึงเทรด forex หรือเทรดหุ้นเนี่ย แล้วสำเร็จน้อยกันเหลือเกิน พี่แดงมองว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะขาดทุน หมายความว่าสมมุติว่าตั้ง stop loss เอาไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอมันใกล้ๆจะถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะโดน cut loss เนี่ย ก็จะเอา stop loss ออก หรือไม่ก็เลื่อน stop loss คือไม่กล้าที่จะขาดทุน ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าในระยะยาวเนี่ยขาดทุนไปพอไม้ต่อไปเราชนะ เราก็ชนะในระยะยาวอยู่ดี แต่เขาก็ไม่อยากขาดทุน นี่คือประเด็นที่หนึ่ง กับประเด็นที่สองเนี่ย หลายท่านรู้สึกว่าการเทรดแบบเนี้ยโดยการ fix ด้วยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปอร์เซ็นต์เสียเนี่ย ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันจะช้า พอมันจะช้าเรารู้สึกว่ามันมันไม่หวือหวาเนี่ย ในขณะที่เราเปิดที่ฟีด Facebook หรือเราเห็น YouTube คนก็บอกว่าเทรดหนึ่งวันได้กำไร พันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันได้กำไร สองหมื่น เหรียญเนี่ย พอเราเห็นแบบนั้นปุ๊บเรารู้สึกว่าไอ้ระบบแบบเนี้ยมันช้าไป ก็เลยทำให้เกิดความโลภ เราอยากจะไปเทรดแบบรู้ผลแพ้ชนะกันเร็วๆเลย อยากได้ผลตอบแทนที่มันสวยหรูอลังการเร็วๆไปเลย แบบนั้น มันก็เลยทำให้การบริหารความเสี่ยงที่เปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่า fix loss นะครับ ก็คือเราตั้งใจว่าเราจะขาดทุนที่กี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการ fix ไปเลย การเทรดแบบนี้เนี่ยในระยะยาวเนี่ยพี่แดงว่ามันก็ชนะนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าในการบริหารความเสี่ยงที่พี่แดงสอนไปก็จะมีในเรื่องของการที่เราจะใช้ Win Rate หรือเราจะใช้ Risk Reward Ratio ก็คือการหาสไตล์การเทรดของตัวเองให้เจอ กับวิธีที่ง่ายกว่า สอง แบบนั้นก็คือการเทรดด้วยอัตราส่วนเปอร์เซ็นต์เสียที่เรายอมรับได้ จะเป็น fix ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่แค่เราเทรดโดยการ fix ทุกครั้งที่เราเทรดแพ้หรือเทรดชนะเนี่ยแล้วเราทำต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เรามีระบบที่ชัดเจนนะ แล้วก็ทำอัตรา win rate ของเราให้มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง หกสิบ ก็แล้วแต่ ขอเพียงแค่เราทำแค่นี้ การเทรดของเรามันก็จะง่ายแล้วก็จะชนะในอนาคตแน่นอนนะครับ อันนี้พี่แดงก็จะให้ดูรูปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รูปสรุปมันเป็นแบบนี้นะครับ รูปนี้พี่แดงได้จากที่ไหนมาจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้จริงๆ ก็คือถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราทำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นในทุกวันเนี่ยเขาก็คิดที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า เราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า ใน หนึ่ง ปี เราทำดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวัน เราดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่าใน หนึ่ง ปี ถ้าเราออกออเดอร์ สามร้อยหกสิบห้า ครั้งเนี่ย แล้วทุกครั้งที่เราบวกเราบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะดีขึ้น พอร์ตเราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราแย่ลงทุกๆวันวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยมันเป็น infinity แต่เขาคำนวณออกมาได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เราดูจากเส้นสีแดงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราแย่สุด ก็แค่ล้างพอร์ต หนึ่ง เท่า แต่ถ้าเราทำดีสุดในทุกๆวันเราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่านั่นเอง ในส่วนตรงนี้เนี่ยไม่ได้รวมหมายถึงว่าการเทรดอย่างเดียวนะ ในชีวิตของตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้เราจดจ่อเรามุ่งมั่นอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ ให้เราแข่งกับตัวเราเอง ถ้าเราสามารถทำให้ตัวเราเองดีขึ้นได้ทุกๆวันนะ วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอ เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปครบหนึ่งปี ชีวิตเราจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า อันนี้เขาเรียกว่ากฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่แดงเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่งก็คือเป็นชายผู้หยอดน้ำมันในตะเกียง พี่แดงเคยเล่าไปแล้วในคลิปเก่าๆ กับคนยิงธนู ชายคนที่ยิงธนูแม่นเนี่ยเขายิงธนูโชว์ให้กับชายที่เทน้ำมันลงตะเกียง บอกว่าคอยดูนะ ผมจะยิงธนูให้ดูว่าแม่นขนาดไหน เขายิงธนูลูกแรกเนี่ยก็ปักไปที่ตรงกลางเลย พอยิงลูกธนูลูกที่สองเนี่ย ลูกธนูที่สองก็ปักไปที่ตรงกลาง ก็คือจุดที่ได้คะแนนสูงสุดในเป้าอันนั้น ยิงลูกที่สามก็ยังคงได้ที่จุดตรงกลางอยู่ดี ลูกธนูเบียดกันอยู่ตรงกลาง ก็คือได้คะแนนสูงสุดในเป้าอันนั้นเลย แล้วเขาก็หันมามองกับชายหยอดน้ำมันตะเกียงว่าเป็นยังไงผมเก่งไหม ชายหยอดน้ำมันตะเกียงกับหัวเราะ แล้วก็บอกว่าไม่เห็นเก่งเลย เขาบอกว่าอ้าวถ้าไม่เก่งงั้นคุณตามายิงธนูแบบผมได้ไหมล่ะ คุณตาก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันไอ้หนุ่ม เองกับข้ามาแข่งกัน เทน้ำมันลงในตะเกียง ซึ่งคอตะเกียงคอคอดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ตีบ เขาก็ต้องเทน้ำมันลงไปผ่านรูตะเกียงให้ได้ โดยที่มือต้องนิ่งมาก ชายแก่คนนั้นก็เทลงไปให้ดูว่าเทหมดเหยือกแล้วโดยที่น้ำมันเนี่ยไม่โดนขอบตะเกียงเลย คอคอดของตะเกียงเลย เจ้าทำได้แบบข้าไหมล่ะ ชายคนที่ยิงธนูก็เลยมาทำปรากฏทำไม่ได้ ชายแก่คนนั้นจึงสรุปว่าไม่มีใครเก่งกว่าใคร เพียงแต่ว่าเจ้าทำในสิ่งที่เจ้าฝึก เจ้าทำจนชำนาญ เจ้าก็เก่งในส่วนของตรงนั้น ข้าเองหยอดน้ำมันตะเกียงแบบนี้มาหลายสิบปี ข้าก็เลยมีความชำนาญตรงนั้น ความเก่งของแต่ละคนก็เกิดจากการฝึกฝนของแต่ละคน ถ้าวันนี้เราพัฒนาตัวเราเองขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวัน เราก็จะเก่งในเรื่องนั้น ถ้าเราเทรดเราอยากจะเก่ง เราก็ฝึกทุกวัน พอเราฝึกทุกวัน เราก็จะเก่งขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ลองเอาตัวเองที่ฝึกทุกวันในวันนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวเราเองเมื่อย้อนกลับไปตอนที่ยังไม่ฝึกสิครับ เราเก่งขึ้นมาก แต่ขออย่างเดียวครับ ขอให้เราฝึกฝนแล้วทำตัวเราเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ย พอเราดีขึ้นในทุกๆวันเนี่ย พี่แดงเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็จะเก่งในด้านที่เราพยายามทุ่มเทตรงนั้นนะครับ อ่ะ วันนี้พี่แดงก็จะมาพูดเรื่องกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการเทรดอย่างเดียวนะ แต่ว่าใช้ในเรื่องของการเทรดได้ ใช้ในเรื่องของชีวิตประจำวันก็ได้เหมือนกันนะครับ พี่แดงก็ใช้หลักแบบนี้แหละ เราไม่ต้องแข่งกับใคร เราดีขึ้นในตัวเราเองทุกๆวัน แล้ววันหนึ่งเราก็จะสำเร็จนะครับ เอาละ คลิปต่อๆไปเนี่ย พี่แดงจะพูดว่าเราควรจะเป็นเทรดเดอร์แบบไหน คือเราควรจะฝึกในทิศทางที่ถูก แล้วเราจะอยู่ได้ในระยะยาว ระยะยาวนี่คือยึดเป็นอาชีพ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ